สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศที่พื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ ภาพดาวเทียมหิมาวลิค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆเป็นบางส่วนค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพระค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัด Songkhla ค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะจะเจอกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะไปดูรายจังหวัดกันค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง Songkhla ปัตตานียะลานราธิวาสค่ะจะมีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ และในบริเวณของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานะคะจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ และต่อไปตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้านะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดนะคะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่และตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบสามมีนานะคะจะลดลงเหลือร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามมีนานะคะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ค่ะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะและพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน